มนุษย์แมลงสาบหิวจังเลย ไปหาเด็กๆกินดีกว่า
ครับทุกคน เรามาดูพี่ตินมาเล่นบอลครับ กับพี่ไอคอน วันนี้เรามาหาพี่ไอคอนที่บ้านครับ เอ๊ะเราเดินดูก่อนนะแถวนี้มีอะไรนะ พาพี่ตินมาเล่นของเล่นกลางแจ้ง พี่ตินชอบไหมครับ ชอบ มาสไลเดอร์ให้ป๊าป๊าดูดิโอ้โหตุกกระแทกเลยครับผม เจ็บไหม ไม่เจ็บ โอเค นี่พี่ไอคอนยังไงครับพี่ไอคอน วันนี้พาน้องมาหานะครับ พาน้องมาเล่นด้วย พี่ไอคอนอยู่ ชั้นอะไรแล้วครับ อยู่มสองแล้ว โอ้ นี่เราจะพาพี่น้องน้องตินมาเล่นสไลเดอร์ หนึ่งสองสาม โอ้สนุกกันเลย อ่าเอาคนนี้พี่ไอคิว พี่ไอคิว พี่ไอคิวเป็นน้องของพี่ไอคอนครับ
Oh yes.
อ่า น้องตินสนุกมาก น้องตินสนุกมากเลยครับเฮ้ยน้องตินน้องตินน้องตินไปไปนี่นี่นี่ลอดลอดในท่อดิมุดเข้าไปในท่อได้ไหม ได้ด้วยอ้าวอ้าวหายน้องตินหายไปไหน หายเจอเอ้าใครเนี่ยไอ้ เจอใครเจอใคร พี่ไอคอน เจอพี่ไอคอนเนอะ มามาเอ้าลองสไลเดอร์นี้ดิมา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  เอายังพร้อมยังพร้อมยังหนึ่งสองสาม ร้อนมากเลยใช่ ความจริงมันต้องเล่นตอนเย็นนะ แต่พี่ตินอยากเล่นตอนกลางวันครับ มา เอาพี่คิวมาเล่นด้วยแล้วครับมา มาแล้วอู้ ระวังนะครับระวังนะครับ โอ้พี่คิวเล่นด้วยพี่คิวเล่นด้วยตามมาตามมา พี่คิวบอกให้ตามมา ตามมาตามมาเอาเลย เอายังไงครับยังไงเอา ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมเอา โอ้ยพี่พี่คิวพี่คิวขึ้นไปข้างบนแล้ว พี่คิวขึ้นไปข้างบนแล้วเอา หนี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 ว้าว ตินพี่ตินจะขึ้นทางนี้เหรอครับ ขึ้นได้ไหม มันไม่ใช่ทางขึ้นครับลูก มันเป็นทางลง ลื่นนะลื่นลื่นเออไปขึ้นอีกทางหนึ่งไปขึ้นอีกทางหนึ่งทางนี้ขึ้นไม่ได้ลื่น มันลื่นเห็นไหมเนี่ยมันเป็นทางขึ้นที่ไหนเล่ามันเป็นทางลง เอามามาช่วยดันมาช่วยดันเอาดันดันเอาขึ้นแล้วดันขึ้นเลยเอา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 ปาดันก้นหน่อยเอาปาดันก้นเย้ขึ้นได้แล้วเย้ ทุกคนเห็นอะไรไหม เฮ้ยตัวอะไรอะ แมลงสาบแมน ว้าวแมลงสาบแมน โอ้ยน่ากลัวจังเลย แมลงสาบแมน เฮ้ยใครเนี่ย ทำไมอ่ะคุณคุณคือใครคุณคือใคร
คืออะไร
แมลงสาบ คุณคือแมลงสาบโอ้ยไหนทำท่าน่ากลัวหน่อยน่ากลัวยังไงโอ้ยแมลงสาบไป อุ้ย อุ้ยคุณเป็นใครอ่ะคุณเป็นใครคุณเป็นใครอุ้ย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  ทุกคน แมลงสาบเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ครับ ใครมาเล่นต้องขออนุญาตเขาก่อน แมลงสาบเขาคุมพื้นที่ตรงนี้อยู่ โอ้แมลงสาบตัวนี้ ท่าทางใจดีนะเนี่ย ใจดีไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าใจดีไหม แต่คุณอะไรเนี่ยคุณมีมีปีกด้วยเหรอแมลงสาบแมน คุณ มีความสามารถอะไรบ้างเนี่ยคุณอะ ทำท่าน่ากลัวนี่ อ๋อนี่น่ากลัวนะครับเนี่ย โอ้ แมลงสาบแมนแอบดูพี่ติน เล่นฟุตบอลอยู่ตรงนู้นครับพี่ตินเล่นฟุตบอลอยู่ ไม่รู้ว่าแมลงสาบแมนเขาคิดอะไรอยู่ พี่ตินเขาเล่นบอลกับพี่ไอคอนอยู่ครับ เอาละ แต่เราต้องเฝ้าระวังนะครับแมลงสาบแมน แมลงสาบเหมือนเขาจะหิวนะเนี่ย แมลงสาบหิวหรือยังครับ หิวแล้วเอาละสิ แมลงสาบหิวแล้วนี่อันตรายมากเลยเนี่ยต้องไป บอกพี่ตินก่อนให้ระวังนะครับเนี่ย ท่าทางเขาจะโกรธแล้วหิวโกรธแล้วเนี่ย โอ้มี หนวดด้วยแมลงสาบมีหนวดด้วย ในกลางปีกได้ไหมแมลงสาบมีปีกไหม ไหนแมลงสาบขอดูปีกแมลงสาบหน่อย โอ้กลางปีกได้ด้วย
กราฟิกได้แต่บินไม่ได้
บินไม่ได้ครับแมลงสาบโอ้นี่ต้องตีต้องตีโอเค
ป๊าป๊ามานอนหลับอะไรตรงนี้อะคะ
นอนดูพี่ตินก่อนครับพี่ตินเล่นบอลกับพี่ขึ้น
นอนดูพี่ติน พี่ตินอยู่ไหนอะนอนดูพี่ติน
พี่ตินอยู่ไหน
พี่ตินอยู่ตรงนี้แล้วป๊าป๊านอนดูพี่ตินยังไงอะ ฮะ
พี่ตินอยู่นี่
พี่ตินอยู่ตรงนี้ ตกน้ำอะไรคะลูก
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวป๊าป๊าขอนอนหลับแป๊บนึงก่อนนะขอนอนหลับก่อนป๊าป๊าง่วงมากเลย
อ๋อป๊าป๊าง่วงนะ โอเค เดี๋ยวแม่ดูพี่ตินแทนป๊าป๊าก็ได้ พี่ตินกำลังเล่นของเล่นอยู่นะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย แมลงสาบ แมลงสาบ แมลงสาบ
เป็นอะไรอ่ะทำไมหนาวสั่นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้โดน แมลงสาบแมนกัด หนาวไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อเมื่อกี้กัดที่แขนอ๋อ
แมลงสาบแมนเหรอ
หนาวมากเลย
ต้องพาป๊าป๊าไปหาหมอหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวป๊าป๊าขอไปนอนตรงนู้นก่อนนะ
นอนอีกแล้วเหรอ
ไม่ไหวป๊าป๊าเพลียมากเลย
นอนอีกแล้วเหรอ
ไปแล้ว ป๊าขอนอนก่อน มนุษย์แมลงสาบหิวจังเลย ไปหาเด็กๆกินดีกว่า Let's go! ไป หนีหนี แมลงสาบแล้วหนี แล้ว แล้วแมลงสาบมาแล้ว หนีหนี สวัสดีครับทุกคน
คน
เมื่อกี้ก็เป็นแค่ละครนะครับ
ขา
เราเล่นกันสนุกสนุก
นุก
กับแมลงสาบแมน
แมน
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
bye bye ฝากกดติดตามช่อง
บา ย
Trin and Narin Channel ด้วยครับ
ขา เยี่ยม
เยี่ยม